สำหรับวันนี้นะครับจะพามาดูปัญหาของคนที่ใช้รถ Nissan Neo นะครับ ปัญหาแรกก็คือในส่วนของหลังคานะครับ ปี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม เนี่ยจะพบกับปัญหาเรื่องของหลังคาผุนะครับ อย่างคันนี้ผมใช้ปี ศูนย์หนึ่ง นะครับเนี่ยครับเจอปัญหาเรื่องของหลังคาผุก็คือเริ่มแล้วนะครับ รถก็ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกันทุกคันนะครับเนี่ยครับหลังคาก็จะมีเม็ด แล้วก็จะเริ่มผุนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่นิสสันรุ่นแรกๆเนี่ยจะมีปัญหานี้กันทุกคันนะครับ จะช้าจะเร็วแค่นั้นเองนะครับ ก็จะขึ้นเป็นจุดๆจุดๆนะครับเนี่ยครับจะเป็นเม็ดๆแบบนี้ครับ อันนี้ของผมจะตรงกลางนี่จะเริ่มหนักแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็คือต้องแก้ไขด้วยการทำใหม่นะครับ ก็ลองมาอัปเดตให้ได้ฟังกันนะครับสำหรับใครที่ใช้ Nissan Sunny Neo ปีแรกๆนะครับ